สวัสดีครับพี่น้อง ธนาคาร ธกส พี่น้อง ขานรับรัฐบาลใหม่ สองโครงการพี่น้อง สองโครงการเนาะครับเนาะ ที่ขานรับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรชาวนาเฮานั่นล่ะพี่น้อง อันดับแรกเรื่องหยังพี่น้อง <coughs> เรื่องพักหนี้เกษตรกร พักหนี้เกษตรกรจะพักแบบไหน พักทั้งต้น พักทั้งดอกบ่ แบบที่ผ่านมานี่ก็คือ พักต้นแต่ว่าจ่ายดอก แม่นบ่ฮะ พักต้น พักต้นแต่จ่ายดอกที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ หรือว่าจะพักดอกจ่ายต้นบ่ <laughs> ใจพ่อใหญ่กานต์นี่อยากให้มันพักดอกซะเนาะ พักดอกเลย บ่ต้องจ่ายดอกแน่ๆ ดอกให้ฆ่าถิ่มให้เบิดเนี่ย เหลือแต่ต้น เพราะว่าเฮาไปเอาเงินเขามา เฮาก็ต้องใช้หนี้เพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจ่ายแต่ต้นโดยบ่ต้องจ่ายดอกนั่นนะ ดอกเฮาก็จะเหลือน้อยลง ต้นเฮาก็จะเหลือน้อยลง น้อยลงสัก 5 ปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเอาปี 2 ปีเด้อ เอาสัก 5 ปีไปโลด ถ้า 5 ปีนี่เกษตรกรชาวนาเฮาลืมตาอ้าปากได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ต้องให้มีดอกเด้อ ให้ชำระแต่ต้นนี่ สนับสนุนแบบนี้ดีกว่าเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ของ FC บางท่าน อู้ พ่อใหญ่กานต์สนับสนุนแท้ๆ เด้ ให้ชำระแต่ต้น ดอกบ่ต้องจ่ายจังซี่นะ สัก 5 ปีหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ไผๆ ก็ไปจ่ายแล้วเนาะครับเนาะ ไปจ่ายแต่ต้นมัน แต่ว่าต้นมันเฮาก็ต้องจ่ายหั่นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาไปเอาเงินเพิ่นมานี่ล่ะพี่น้อง เฮาไปเอาเงินเพิ่นมานี่ล่ะเนาะครับเนาะ นี่แหละเรื่องแรกพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรเลยเนาะครับเนาะ เรื่องที่สอง ธกส ธนาคาร ธกส ขานรับนโยบายของรัฐบาลใหม่ เรื่องที่สองก็คือกระเป๋าเงินดิจิทัลพี่น้อง ตัวนี้ก็สำคัญเด้ 10,000 บาทสำหรับสู่ผู้สู่คนอายุ 16 ปีขึ้นไป พ่อใหญ่กานต์ก็มักหลายล่ะ เงินคำกำแก้ว ยังหายากคักล่ะพี่น้อง <laughs> ไผๆ ก็อยากได้ล่ะพี่น้องเนาะ เงินฟรี แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จ่ายเป็นเงินสดเด้ บ่คือเงินไร่ละพันเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนั่น เพิ่นบ่ได้จ่ายเป็นเงินสดเด้ เพิ่นจ่ายเป็น ให้ไปรูดของแน่ เป็นกับแบบจำลองมาได้แบบคล้ายๆ กับกระเป๋าตัง แอปกระเป๋าตัง กระเป๋าตุงหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นนี่บ่ต้องมีกระเป๋าตัง ของเฮานี่โอนเข้าในหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ไผผู้เป็นคนไทยมีเลขบัตรประชาชน หมายเลขคอบัตร 13 หลักนั่น เฮาก็เอาตัวนั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องได้ขึ้นทะเบียน บ่ต้องเฮ็ดหยังยุ่งยาก คนไทยสู่ผู้สู่คนอายุ 16 ปีได้เบิดว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ ก็ดีแล้วเนาะ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสองเรื่องพี่น้อง ที่ ธกส ขานรับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ทีนี้ก็ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ของคณะรัฐบาลใหม่ ไปพิจารณา ไปปรึกษาหารือกันซะก่อนว่าจะให้ลงมือเมื่อใด หรือว่าจั่งใดจั่งใดจั่งใด รายละเอียดเนาะครับเนาะ ก็ส่งมอบให้กับ ธกส ได้ ก็ ธกส มีเงินสำรองอยู่เพิ่นว่านะ ธกส เพิ่นมีเงินสำรองอยู่ โอ้ย พี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ติดใจไอ้อันดับแรกนี่นะ เรื่องอันที่ 1 นี่พี่น้อง เรื่องอันที่ 1 นี่พี่น้องเนาะ ก็ฝากไปถึงรัฐบาลเนาะ พิจารณาว่าให้จ่ายแต่ต้นซะพี่น้อง สัก 5 ปีเด้อ เอา 5 ปีโลด ให้จ่ายแต่ต้นซะพี่น้อง ให้จ่ายแต่ต้น ดอกบ่ต้องจ่าย ให้จ่ายแต่ต้นเนาะครับเนาะ เกษตรกรชาวนาเฮามีเงินได้เงินมาก็ไปจ่ายต้น อันนี้อีหยังหวาพี่น้องเอ้ย ขายข้าวใช้ได้แต่ดอกบัดนี้ <laughs> โอ้ย ขายข้าว ขายข้าวปีใดก็ได้ ต้นบ่ได้ใช้จักเทื่อ มาใช้แต่ดอก ไทบ้านพ่อใหญ่กานต์มีอยู่สองสามท่าน อยู่สองสามคน เกษตรกรชาวนาแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์เนี่ย ไปใช้หนี้ ไปใช้ดอกพี่น้อง ก็เอาเงินมาหลายอะแล้วเนาะ โอ้ย เฉพาะดอกมันเป็นแสนพุ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ดอกมันบ่น้อยเด้อ ดอกเป็นแสนพุ้นพี่น้อง มันเหลืออยู่ 200 เงินแสนหนึ่งเหลืออยู่ 200 เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าธนาคาร ธกส เพิ่นก็เลยว่า พ่อจะบ่ตาย ปีนี้จะบ่จ่ายต้นเลยบ่ว่า เกษตรกรชาวนาบ้านพ่อใหญ่กานต์เพิ่นก็เลยว่า เอาติล่ะ จ่ายต้นสัก 200 <laughs> เพราะว่ามันเหลืออยู่ 200 พี่น้อง เพิ่นก็ว่า เอาได้พ่อ บ่เป็นหยังว่าซั่น 200 ก็ 200 ว่าซั่น ลดต้นไป 200 ต่อปี <laughs> ก็มันจ่ายบ่ได้เนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดนาขายข้าวมันจะได้ส่ำใดพี่น้อง ข้าวซุปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมา ข้าวก็บ่เป็นราคา ยามข้าวแพงๆ ก็บ่มีข้าวขาย ยามที่เฮามีข้าวขายก็ข้าวถูก เสร็จพ่อค้าคนกลางเบิด ตกอยู่ในมือผู้ใดผู้นั้นก็ร่ำรวย ผู้ใดมีเงินผู้นั้นก็ร่ำรวยพี่น้อง อันนี้ล่ะสำคัญที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะครับเนาะ ฝากเรื่องนี้ล่ะ เมื่อพ่อใหญ่กานต์ แต่ว่าเรื่องที่สอง เงินดิจิทัล 1,000 บาทนี่ก็สำคัญอยู่พี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าปัญหาระยะยาวนี่ แก้ปัญหาระยะยาวให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ อันดับข้อแรกนี่ก็คือ พักต้นพักหนี้นั่นล่ะพี่น้อง พักต้นพักหนี้ ก็คือเอาพักดอกซะดีกว่าเนาะครับเนาะ จ่ายแต่ต้นพักดอกซะ สัก 5 ปีนี่พี่น้อง ถ้า 5 ปีถ้าไผจ่ายบ่เบิด ก็ค่อยมาคิดดอกที่มันเหลือหั่นล่ะ ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นได้เป็นรัฐบาลใหม่ก็เอาอีกบัดนี้ <laughs> มันต้องแก้ปัญหากับเกษตรกรชาวนาเฮา ต้องให้มันตรงจุดเด้พี่น้อง แต่ว่าการเป็นหนี้ก็บ่ดีหั่นละพี่น้องเนาะครับนะ พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้สนับสนุนให้เป็นหนี้ดอก แต่ว่าเป็นหนี้หลายๆ มันก็นอนบ่หลับเด้พี่น้อง ยามสิใช้หนี้มานี่ โอ้ย ต่อปีนี่ขายข้าวมาจ่ายแต่ดอก จ่ายแต่ดอกแบบพ่อใหญ่กานต์นี่ จ่ายแต่ต้นแน่ก็จ่ายอยู่ แต่ว่ามันจ่ายได้บ่หลายนี่แหละ เพราะว่าดอกมันเอาไปกินเบิดพี่นะ ได้เงินมาเท่าใดก็เป็นดอกเบิดพี่น้อง ฝากไว้พี่น้องเนาะครับนะ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็มีเรื่องแจ้งนะ มีเรื่องแจ้งความคืบหน้า ที่ว่าธนาคาร ธกส ขานรับสองเรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องพักหนี้เกษตรกรชาวนาเฮา เรื่องที่ 2 ก็คือแอปกระเป๋าตัง หรือว่าแอปเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี่แหละ ธกส ขานรับแล้ว ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะครับเนาะ นิมิตหมายที่ดี เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ก็มีรัฐบาลแล้วเนาะครับเนาะ ก็มีรัฐบาลแล้ว ก็มีนายกแล้ว เอา ก็ลองเบิ่งว่าให้เวลาเพิ่นจักหน่อยว่าเพิ่นจะแก้ปัญหาได้จั่งใดเนาะครับเนาะ เรื่องปากท้องของเกษตรกรชาวนาเฮา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ